แนะนำหน่อยนะคะว่าขั้นตอนกว่าเราจะได้เบ็ดเสร็จเสร็จสรรพกว่าจะผ่อนแบงค์ได้เนี่ยเราควรที่จะเริ่มจากตรงไหนเอกสารอะไรที่เราต้องพร้อมบ้างคะ
เอ่อหลักๆเลยนะคะจะเป็นเอกสารส่วนตัวของลูกค้าเลยค่ะทั้งเอ่อ
อืม
บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็ของคู่สมรสตรงเนี้ยต้องเตรียมให้พร้อมเลยนะคะ
อืม
จดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนเอ่อตรงนี้ด้วย
อา
ค่ะแล้วก็ต้องแจ้งกับทางโครงการค่ะว่าเอ่อทำงานเกี่ยวกับอะไรเป็นพนักงานบริษัทหรือธุรกิจส่วนตัวอันนี้ต้องแจ้งเพราะเราจะ
ค่ะ อืม
เอ่อดูดูที่มาของรายได้เพื่อที่จะส่งให้กับทางธนาคารได้ถูกต้องเพราะว่าเกณฑ์การพิจารณาแต่ละธนาคารจะไม่เหมือนกันค่ะ
สำคัญเลยสลิปเงินเดือน
สลิปเงินเดือนใช่ค่ะ
ค่ะดูเงินเข้าออกของเรา
ใช่ค่ะ
ทุกวันไหนของเดือนอ่าเพื่อให้เรารู้รายได้ว่าสิ้นเดือนปุ๊บอ่ะโอเคเงินเดือนคุณเข้าแล้วอ่าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ย้อนหลังสามเดือนนะคะถ้าเป็นเงินเดือนล้วนแต่
อ่าเงินเดือนล้วนอืม
ย้อนหลังสามเดือนแต่ถ้ามีคอมมิชชั่นหรือ
ค่ะ
incentive อย่างอื่นต้องใช้หกเดือน
อ๋อ statement หนูพร้อมอะไรพร้อมโบนัสก็มีอะไรก็มีนะคะตัดสินใจจะซื้อบ้านกับคุณาลัยแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่หนูต้องเตรียมเงินอะไรตรงไหนบ้างคะ
คืออันดับแรกเลยต้องวางเงินจอง หนึ่งหมื่น กับทางโครงการก่อนนะคะ แล้วก็ทำสัญญาภายใน
ค่ะ
เจ็ด วันอีก สองหมื่น แล้วก็เตรียมเอกสารมาเลยค่ะ
อืม
เรามีแบงก์ตรงนี้พร้อมยื่นกู้ให้ แล้วก็ทางโครงการจะเป็นฝ่ายประสานงานให้เป็น one stop service แทนลูกค้าได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคเหมือนเราจะได้ไม่ต้องไปหลายที่
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมาบ้านด้วยแบงค์ด้วยนู่นนี่แต่ว่าทางคุณาลัยทำให้เรา one stop service ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันจนจบจนเราเนี่ยนำเงินก้อนแรกไปผ่อนกับแบงค์ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้คือ step แรกหนูต้องวางเงินสดสามหมื่นหนูต้องมีอยู่แล้วแหละสามหมื่นนะคะเอาไปยื่นให้คุณาลัยหนึ่งหมื่นแบงค์สองหมื่นนะคะแต่มีอีกเคสหนึ่งค่ะถ้าแบบหนูแบบกระตุกกระติก
ค่ะ
statement หนูไม่ผ่านแล้วแบงค์ตีกลับมาเนี่ยแหละค่ะอย่างเงี้ยคุณาลัยจะ แก้ปัญหาเรายังไงบ้างจะคืนเงินจองหนูไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะคุณาลัยของเรานะคะคืออยากให้ลูกค้าได้บ้านเป็นหลัก
อืม
ค่ะ กรณีแบงก์กู้ไม่ผ่าน เราคืนเงินให้ทั้งหมดเลยค่ะทั้งเงินจองเงินทำสัญญาหรือแม้ลูกค้าดาวมาตอนที่ช่วงบ้านยังไม่เสร็จเราคืนให้ทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่ากว่าลูกค้าจะเก็บเงินมาซื้อบ้านเนาะเผื่อลูกค้าจะไปทำอย่างอื่นได้อีกค่ะ
อา จริงค่ะ อืมโอเคดีค่ะฟังแล้วค่อยใจชื้นหน่อยเพราะว่าก่อนหน้าแบบไปฟังข่าวมาแล้วแบบว่าเห็นว่าเอ้ยบางคนเขาไปจองบ้านเสร็จปุ๊บพอแบบไม่ผ่านเลยปุ๊บเงินมันไปจมอยู่ตรงนั้นมันกลายเป็นว่าเงินที่เราหนูเก็บมาแบบหมื่นสองหมื่นหายวับไปกับตาเลยทั้งที่หนูอยากจะไปจองกับอีกโครงการอื่นหรือว่าแบบไปดูเป็น
<chuckles> อืม อ๋อ <chuckles>
choice อื่นอะไรอย่างนี้ได้ค่ะโอเคนะคะผ่านเสร็จปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
statement ผ่านนี้กลับมาแล้วโอเคว่าหนูผ่านเรียบร้อยหนูให้ทางคุณาลัยจัดการให้ทั้งหมดเลยคุยกับแบงค์ให้เรียบร้อย
ค่ะ
ขั้นตอนหลังจากนี้หนูทำอะไรบ้างคะเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
ถ้าแบงก์ผลแบงก์อนุมัติแล้วเราจะนัดลูกค้ามาตรวจบ้านค่ะ
อ่า ค่ะอ๋อ
ตรวจบ้านเก็บ defect เล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าบ้านของเราจะสร้างเสร็จก่อนให้ลูกค้าตรวจ
อ๋อ อ่า
ค่ะ
โอ้โหพี่นุชนี่เอกสารตอนแรกนึกว่าแบบจะยุ่งยากพอมาฟังจากทางคุณาลัยก็เหมือนเป็นทางแบบ one stop service ให้หนูเรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่ารู้เรื่องขั้นตอนสินเชื่อเอ่ยผ่อนบ้านนู่นนี่เรียบร้อยอยากจะดูบ้านแล้วค่ะตอนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เรานั่งอยู่ที่โครงการอะไรคะ
คุณาลัยพรีมค่ะ
คุณาลัยพรีม
ใช่ค่ะเป็นโครงการใหม่ล่าสุดของเราค่ะ
นะคะ
ตอนนี้เปิดขายแล้วนะคะ เปิดขายอย่างไม่เป็นทางการค่ะ
มีแบบไม่เป็นทางการกับทางการด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อมีแบบกระซิบหลังไมค์กับหน้าไมค์
<laughs>
<laughs> ได้ค่ะอันนี้เป็นโครงการพรีมแต่ว่าบ้านที่พี่นุชกับเมย์นั่งอยู่ตรงนี้คือ
แบบบ้านโอปอค่ะ
แบบบ้านโอปอนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวยังไงอยากให้พี่นุชพาไปดูแบบบ้านโอปอหน่อย
ได้ค่ะเชิญค่ะ
โอเคค่ะไปเลยค่ะพูดถึงโปรโมชั่นของคุณาลัยในตอนนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ดูเทปนี้ณตอนนี้เลยนะคะอยากจะให้แคปหน้าจอนะคะในการที่เมย์เนี่ยมานั่งสัมภาษณ์
ค่ะ
นะคะพี่นุชนะคะอยากจะรู้ถึงโปรโมชั่นสำหรับคุณผู้ชมที่ดูณตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้าแคปหน้าจอมานะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ สำหรับลูกค้าของคุณาลัยนะคะ ก็คือให้ฟรีค่าสัญญาเลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
อืมซึ่งเป็นฟรีค่าสัญญาในมูลค่า
สองหมื่น บาทค่ะ
นี่ค่ะลดขั้นตอนไปได้เยอะเลยนะคะในขั้นตอนของการเตรียมเงินมาจองนะคะซึ่งเราคุณาลัยจัดการให้รวมไปถึงให้กับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอฟ ซี แฟนรายการของ ShakeHoon ที่ดูคลิปอยู่นะตอนนี้อย่าลืมแคปหน้าจอและส่งมาที่คุณาลัยด้วยนะคะ